Play Store ว้าว
ผมแอบไปเห็นมาครับทางเอ่ออินสตาแกรมนะครับผมช่อง
อืม ของ You Channel
You Channel เรานี่แหละมีการลงรูปนะครับเพิ่งเกิดอุบัติเหตุไป
ครับผม
ในการถ่ายทำรายการกามิติดมันเนี่ยฟางครับผมคางนี่เลือดออกเลยทีเดียว
อืม ครับผม โอ้ เมื่อสักครู่นะ ใครที่ตามดูในโซเชียลเน็ตเวิร์กคงจะได้เห็นภาพไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เขาไปถ่ายกามิติดมันตอนทหารเรือที่รักวันนี้นะครับ
อืม ครับ
เห็นแฟนๆ ที่ส่งเข้าไปใน ไอ จี บอกว่าเฮ้ยพี่ฟางเป็นยังไงกันบ้าง
อืม
และตอนนี้โอ้โหทำแผลไปถึงไหนแล้วรายการเราเลยอัปเดตที่นี่ล่าสุดเลยเราจะ
ครับ มา
phone in นะครับ พูดคุยกับน้องฟางเฟย์ฟางแก้ว ตอนนี้สดๆในรายการเลยครับ เดี๋ยวเรารบกวนต่อสายมาเลยครับ สวัสดีครับน้องฟางครับ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้ว
ครับ สวัสดีครับฟาง
นะครับ สวัสดีน้องฟางด้วยวันนี้อยู่ในรายการ Play Store นะครับ เดี๋ยวพี่โด่งกับพี่แพรเนี่ยถามก่อนเลยดีกว่า วันนี้เราไปถ่ายรายการกามิติดมันแล้วเกิดอะไรขึ้นครับน้อง
ค่ะ
อืม
ฟางครับ
คือไปถ่ายเมื่อวานค่ะกัน
อืม
มันก็เป็นกิจกรรมที่พี่เขาให้ทำล่ะค่ะ adventure ก็กระโดดที่สูงแล้วก็
ครับ
เออ
พี่เขาผูกกล้องไว้กับตัวค่ะ
เออเออ
อืม
แล้วก็พอกระโดดลงมาปุ๊บมันก็กระตุกแล้วกล้องมันก็ฟาดหน้าค่ะ
อ๋อ ฟาดเข้าไป
อ๋อ
ใช่
ตรงคางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกล้องก็ฟาดเข้าไปแล้วก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่ามันชาไปหมดเลยค่ะแล้วก็พอลงมาปุ๊บก็พี่เขาก็ช่วยเอาลงมาเราก็รู้สึกแค่ว่ามันแฉะแล้วเรามองลงไปที่กล้องแบบเห็นเลือดอยู่อะไรเงี้ยแล้วเราก็เฮ้ยมันมาจากไหน
อืม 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 เออเออเออ
เราก็เอามือไปแปะที่คางแล้วพอเอามือออกมาคือเลือดเต็มมือก็เลยแบบอ้าวแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อืมอืม
เออ
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้มันเป็นอุบัติเหตุตอนระหว่างที่กำลังถ่ายทำอยู่
ครับ
นะครับ แล้วไอ้ตอนตอนที่เรากระโดดลงมาเนี่ย ตอนที่เรากระโดดมาก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอะไรใช่ไหมคะ
ไม่รู้สึกคือจริงๆแล้วคือแบบฟางเองก็เป็นคนที่ไม่ชอบกิจกรรมแบบโลดโผนอะไรอย่างนี้แล้วเพราะว่า
ครับ
อืม
เจ็บตัวทุกทีคราวที่แล้วก็เคยแล้วแบบ
ค่ะ
โดนเย็บไปแบบสิบห้าเข็มอะไรอย่าง
โอ้โ
โอ
เงี้ยเพราะว่า
ห
้
ไปให้ขี่รถ เอ ที วี อะไรเงี้ยค่ะคราวนี้ก็เลย
ครับ
เออ
บอกว่าเฮ้ยไม่โดดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่
เออ
อ่า
อยากโดดเลย
คือคืออืมอืม
แต่ว่าเหมือนกับทุกคนก็รออยู่อะไรเงี้ยคือถ้า
ค่ะ
อ่า
ไม่โดดตอนแรกเฟย์โดดก่อนเฟย์โดดไม่เป็นอะไรอะไรเงี้ยคือตอน
ครับ
เออ
แรกเฟย์ไม่ยอมโดดเขาก็ถีบเฟย์ลงมาค่ะ
โอ้โห
<laughs> ฟางก็เลย
ใครใคร ใครเป็นคนถีบครับ
เฮ้ยโหดร้ายกับน้องเฟย์ฟางแก้วของผมมากเลย น้องเขาหน้าทนุถนอมนี่โดนถีบลงมาเลย
ต้อง
เดี๋ยว
น้องเฟย์
แล้วแล้วใครเป็นคนถีบครับผมอยากจะทราบ
เอออันนี้ขอเก็บไว้เป็นความลับแล้วกันค่ะ
เออเป็นความลับเอาเป็นว่าทีมของเขาอะตอนถ่ายทำกันอยู่นะครับ
เออเออ ครับ
ค่ะ
แต่น้องฟางเนี่ยก็คือแบบใจใจเหมือนก็ไม่ได้อยากจะเล่นอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าเหมือนแบบถ้าให้เลือกถีบกับโดดเองโดดเองมันน่าจะ safe กว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
แล้วคือตัวเฟย์เนี่ยไม่มีกล้องติดไว้ที่ตัวค่ะ
อ้าว
แต่ว่าของฟางพี่เขาเอากล้องมาติดไว้ที่ตัวค่ะ
อื
ครับ
แล้วก็พอตอนกระโดดก็
ม
มันก็แบบฟาดที่เข้าที่หน้า
อืมอืม
คือกล้องอ่ะไอตัวกล้องที่เราติดไว้นะครับน้องๆครับมันมาฟาดโดนที่คางของน้องฟางพอดีแล้วเห็นบอกว่าคราวที่แล้วสิบห้าเข็มครั้งนี้นี่ทำแผลไปกี่เข็มครับ
ครับ
คราวนี้สิบสองเข็มค่ะเพราะ
โอ้โ
สิบ
ว่า
ห
สองเข็มต่างกันแค่สามเข็มก็ต้องรู้สึกว่ามันแผลแผลคงใหญ่มากเหมือนกันนะครับ
อ่า ไม่ ไม่เอาเอาเงี้ยผมโดนแค่เข็มเดียวผมก็ร้องกรี๊ดแล้วนะคือพี่หลงโดนเข็มเดียวนี่กรี๊ดแล้วนี่ต้องต้องบอกว่าสิบสองเข็มนี้ก็ถือว่าหนักหนักเหมือนกันนะ
เออ อ่าแล้วตอนนี้
อื ม
ไม่
ตอนตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับอาการดีขึ้นหรือยังครับ
อืม
ก็วันเมื่อวานเนี่ยมันมียาชาอยู่ก็ยังไม่ค่อยปวดค่ะแต่ว่าวันนี้คือปวดมันจะปวดมากแล้วก็เดี๋ยวต้องไปโรงพยาบาลต้องไปล้างแผลทุกวัน
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะเจ็ดวันถึงจะตัดไหมแล้วพอตัดไหมก็ยังยังไม่ให้แบบขยับเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ครับ
อืม
เพราะเขาต้องเขาต้องตัดไหมออกก่อนที่ตัวเนื้อมันจะสมานกันร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่งั้นไหมมันจะค้างอยู่นะ
อืม
อ
คะก็คือเจ็ดืวัน
อ๋อ
ม
ตัดไหมแล้วก็ยังต้องแบบพักฟื้นอยู่ไม่ควรไปทำกิจกรรมอะไรที่มัน ที่มันทำให้มีการกระแทกหรือว่าขยับได้เยอะ
อืม อืมอืมอืม
ครับผม
เออช่วงนี้ก็ต้องพักผ่อนก่อนแหละเนาะเพราะว่าต้อง
อ่า
ค่ะ
พักผ่อนมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไอ้ตรงตรงรอยเนี้ยมันมันยังไงผมว่ามันน่าจะหายได้ถ้าเกิดเราได้รับการรักษาได้ทายาดีๆ
แล้ว อ่า ใช่ครับแล้วก็สำหรับตัวแพนแพนเห็นจากในรูปเนี่ยสำหรับตัวฟางฟางยังหน้านิ่งๆอยู่เลยแต่เฟย์นี่แบบโอ้โหเฟย์นี่ช็อกอยู่นะ
อืม ช็อกเลย
คือฟางเป็นคนที่ไม่เห็นแผลค่ะเพราะว่าเขาไม่ให้ฟางดูเลยแต่ว่าคนอื่นเห็นหมดแล้วคือตอนแรกฟางถามว่าต้องเย็บไหมทุกคนก็บอกว่า
ครับ
เงียบแล้วก็พูดว่าเดี๋ยวไปให้หมอดูแล้วกันเขาก็
อืม
เออ
รู้แล้วว่ามันต้องไม่ดีแน่เลยแต่คนที่เห็นแผลคือเขาบอกว่ามันเห็นแบบ เนื้อยุ่ยๆข้างในสีขาว
อืมอืม
ครับ
แบบหลุดออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อุ้ย อุ้ยนี่พี่หลงกลัวไปด้วยเลย <laughs> ขนลุกไปด้วยเลยนะเอาเป็นว่าเราก็ขอให้น้องฟางเนี่ยหายจากอาการบาดเจ็บนี้เร็วๆก็แล้วกันนะครับแล้วแผลนี้
ขนลุกเลยนะ โอ้ ครับ อืม
ค่ะ
ขอให้มันหายเร็วๆอ่ะนะกลับกลับมาแบบว่าพูดคุยร้องเพลงสนุกสนานเหมือนเดิม
อืม สนุกสนานได้เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ
นะก็ถือว่า
ได้อ่า
ถือว่าเป็นการทุ่มเทนะครับระหว่างที่ถ่ายทำรายการกามิติดมันยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องฟางด้วยครับหายเร็วๆนะครับน้องฟางครับ
อืม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ถือซะว่าฟาดเคราะห์ไปก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวหายปุ๊บปีนี้จะได้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับฟางตลอดเลย
สาธุค่ะ
โอเคนะครับขอบคุณฟางด้วยนะ
นะ
ค่ะ
ครับหายไวๆคร
วันนี้ขอบคุณน้องฟางมากครับขอบคุณมากันะครับเป็นกำลังใจให้นะครับจริงๆผมเชื่อว่าอุบัติเหตุก็คงไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นหรอกแล้วก็นี่คือความทุ่มเทของศิลปินนะครับที่เขาทุ่มเทจริงๆในการถ่ายทำกามินะครับรายการกามิติดมันถึงแม้ว่าเจ้าตัวเองก็กลัวๆนะแต่ด้วยสปิริตของความเป็นศิลปินนักแสดง
บขอบคุณครับผม อ่ะ ครับ อืม อืม ก็โดดก็เล่นครับ
ก็กระโดดลงมาแต่อุปกรณ์มันอาจจะมีอะไรที่อาจจะผิดพลาดกันได้เกิดขึ้นกันได้นะครับถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆก็ขอให้ฟาดเคราะห์ไปแล้วก็เนี่ยสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวตลอดทั้งปีนี้จะเหลือแต่สิ่งดีๆอืม
อืม ครับ อืม น่าจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับผม
Play Store ว้าว